สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็จะมี ไปลงบังเกอร์นะครับ บังเกอร์แบบไม่มีอีเวนต์ <laughs> ไม่มีอีเวนต์ครั้งนี้นะครับ วันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของโดรนด้วยนะครับ ว่าจะใช้โดรนยังไงนะครับ ช่วย มันถึงจะมีประสิทธิภาพอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ยังงงอยู่นะครับ ว่าว่าต้องทำยังไงวะเนี่ย ส่วนมากก็จะหลบหลังกำแพง แล้วก็ให้โดรนเนี่ยยิงช่วยอะไรประมาณนี้สัก2ชาร์จ3ชาร์จอะไรก็ว่าไปนะตบบอสช่วยอะไรพวกนี้ <laughs> แต่ว่าหมามันช่วยไม่ได้นะฮะ ถ้าไปอยู่ที่นั่นมันช่วยไม่ได้โอเควันนี้ก็จะมีแต่ครบครันเลยกันมีลูกซองแล้วกันลูกซองน่าจะชื้อเอาได้นะครับ น่าจะไม่มีปัญหาโอ้ก็แรงอยู่นะผมมองว่าแรงอยู่ เนี่ยลูกซองมันชื้อตรงนี้เลยครับก็แค่เติมตัวนี้ไปแล้วก็ปึ้งเลยได้ลูกซองมาเลยแบบไม่ต้องสุ่มเลยนะมันขึ้นให้เลยนะครับ ผมมองว่า <laughs> ถ้าได้ลูกซองเนี่ยก็ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ อุ้ยถ้าตัวนี้ผลักตายเลยนะครับเมื่อกี้ ตัวนี้มันก็ชอบผลักซะด้วยสิ ระวังอย่าขยับตัวมากนะเดี๋ยวมันกางโล่อีกครับ ไม่ไหวเว้ยเราใช้กับตัวธรรมดาไม่ได้ โอ้ยมันพ่นพร้อมกัน ทีแรกเลือด40ก็ยังไงดีอะ ก็ต้องใช้ยาไปไม่คุ้มเลยแฮะ แต่บางทีสักแต่จะคุ้มบางทีผมก็เกิดที่บ้านเลยก็มีนะครับ นั่นไงมันเล่นแล้วมันเล่นแล้ว หลบนี่ก่อนหลบนี่นั่นแหละ เหมือนว่าจะเป็นโมเดลเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าอยู่คนละสถานที่ก็คนละสไตล์กันเลย จะสังเกตได้ว่าโมเดลตัวพุ่งพิษนะครับถ้าไปอยู่ที่ไหนดีวะเนี่ย ถ้าไปอยู่ที่ ขนส่งอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะ กำแพงก็จะใช้ไม่ได้กับมันนะครับ มันก็จะ หาวิธีมาให้ได้ โอ้นี่ก็พลาดเหลือเกิน เอาไปยิงบอสไม่ได้เหรอครับแบบนี้ อุ้ยตัวนี้เล่นได้ตัวนี้ ไม่มีปัญหาเลยอุ้ยมันตีเบาอยู่นะครับมันไม่ได้ตีแรงนะ ทำไงวะเนี่ย นัดสุดท้าย ผลักเลยแล้วกัน ถ้าผลักก็คือไม่มีพยาธิแล้ว อุ้ยอันนี้ตีแรงกว่าตัวระเบิดอีก คุ้มค่าที่จะเล่นไหมเนี่ยฮะ เฮ้ยไปไม่ทันไรอันนี้เต็มเลยครับเดี๋ยว ไม่น่าก็ไปเล่นกับมันเยอะเลย ถ้ามันเต็มครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะกดออกจากเกมไปเลย แล้วก็ค่อยกลับเข้ามาใหม่อะไรประมาณนี้ แต่ว่าอย่าทำบ่อยนะครับรังสีมันกัดแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะเริ่มใหม่ก็จริงแต่ว่ามันก็กัดแรงแรงขึ้นแรงขึ้นอะไรพวกนี้ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเมื่อกี้โทรศัพท์สายเข้าครับเราเจอบั๊กแล้วมั้งเนี่ยฮะเมื่อกี้โทรศัพท์เข้าอ่ะ <laughs> ไอเนี้ยรีใหม่เลยครับเอ้ยไม่ต้องออกนี่หว่าต้องให้เพื่อนโทรเข้ามาไหมไม่ อาจจะก็ยังไงดีกดออกจากเกมได้ไหมมันได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวขอลองก่อน เอ้า ได้เหรอไม่ต้องปัดจอนี่เอ้า วัด <laughs> อะไรกันวะเนี่ย ช่องนี้มีแต่อะไรที่แปลกๆเว้ย <laughs> เข้าไปเข้าไป ต้องรีบต้องรีบ อย่าทำแบบนี้บ่อยนะครับรังสีมันกัดแรงจริงนะครับนะ เดี๋ยวตายได้นะครับ รังสีใกล้จะเต็มแล้ว เราต้องทำอย่างนั้น โอเค อย่าหาทำบ่อยแล้วกัน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ได้เว้ย ได้ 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 ดี ได้ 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 แต่ว่ามันขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วมากเลยนะเนี่ย ขึ้นเร็วกว่าปกติอีก หรือว่า อ๋อ ลืมยา โอ้ แต่มันไม่ช่วยอะไรมากหรอกนะ หน้ากากกันแก๊ส หน้ากากกันแก๊ส ลุย ไปเปิดเล้าไก่ก่อน ทำไมมันตีแรงอย่างเลยวะ โห ถึงทีพ่นพิษ พอเถอะ มันไม่ได้แล้ว เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น ขยับมานี่หน่อย เฮ้ย มันไปแล้ว จัดการมัน โอ้ ทางนี้ไม่ไหวแล้วครับ ทางนี้ จะตายแล้ว เอ้ย โดน โดนไปแล้ว ตัวนี้ผลักได้นะครับ เฮล เดี๋ยว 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 หาที่หลบก่อน จัดเลย จัดเลย พอสีของโดรนเนี่ยมันเป็นสีแดงใช่ไหม ใกล้จะเป็นสีแดงเนี่ยเราก็กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ แล้วก็วางอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ดูเหมือนว่ามันจะใช้งานได้นานขึ้นนะครับ ไป เสร็จแล้ว เสร็จภาร ชั้นต่อไป ไวเหมือนโกหก แต่ว่าจริง <laughs> มา โอเค ป้อมปืนตัวนี้มันไม่ได้อันตรายอะไร แต่ว่ามันดูเหมือนว่าจะยิงแล้วก็ผ่าไปได้อะไรพวกนี้นะครับ งั้นเอาตัวนี้แล้วกัน ล็อกเกอร์ที่เปิดอยู่ โอเค นี่เลือกนานอยู่พอสมควร ยาไปหรือยัง หรือ 3 นาที โอ้ เฮ้ยทำไม damage มันเพิ่มขึ้นวะเอาตีเท่าไหร่20อ่ะเดี๋ยวยิงอีก ที่แรกมันตีผม18นะตัวนี้อ่ะ ถอยก่อน ใช่ไหมตี18ใช่ไหมเออ18จริงครับเดี๋ยวช่วงท้ายตีโอ้ตี20พอมาตรงนี้นะครับก็ง่ายๆเลยถ้าจะไม่เหยียบถังนะครับเหยียบถังตัวนี้ก็มาเนี่ยมันก็ไม่โดนแล้วครับถ้าโดนเนี่ยรังสีมันจะเพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ เอานักกรีดร้องก่อนนักกรีดร้อง ตัวนี้น่าจะไม่คุ้มค่าแล้วครับเพราะว่ามันตีแรงเหลือเกิน รองเท้ารองเท้ายางรองเท้ายาง ได้รองเท้ายางมาแล้วเอาแค่รองเท้าพอ <laughs> ชุดไม่เอาแล้ว ป้อมปืนอีกข้างหนึ่งมันน่าจะเป็นป้อมปืนหนักแหละครับแล้วมันก็สลับกันด้วยนะตรงนี้ป้อมปืนธรรมดาตรงนั้นป้อมปืนหนักถ้าเดินไปด้านหน้าก็คือมันจะสลับกันละ ใช่ครับมันสลับที่กัน วิ่งเฉียงมาตรงนี้หน่อย คือตรงนี้ไม่น่าเกี่ยวนะครับก็ไปได้เลย อย่ายิงอย่ายิงป้อมปืน อันนี้มันผ่าไปได้เดี๋ยวหาเป้าหาใส่ทักฟันมีดก่อน อีกนัดหนึ่ง โบะ อย่ายิงป้อมปืนหนักเฮ้ย ต้องระวังนะครับเสียงตีแบบนี้ มันยังไงดีวะเนี่ยมันไม่เหมือนกับเสียงตีธรรมดา อันนี้ก็ง่ายๆเลย ยิงแค่ตัวเดียวเท่านั้นตัวอื่นไม่ต้องยิงนะครับ ให้โดนช่วยรอบแรกก่อน ผมอยากรู้ว่าถ้าโดรนของผมช่วยตีเนี่ยมันจะช่วยไปได้มากแค่ไหนนะครับอยากรู้อันนี้ลองได้ โอ้ มันช่วยเท่าไหร่เหรอมันช่วยไป600มันช่วยไป600อู้ดีอยู่นะครับมันช่วยไป600แล้วเราจะทำยังไงต่อดีรังสีมันกัดแรงนะเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนไปใช้แผน B ซะแล้ว อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะ600นะครับ ถ้า600แล้วก็สกาศาสตร์เลย สกาศาสตร์ลูกซองยิงอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับพอเลือดมันเหลือน้อยแล้วก็ค่อยปล่อยโดรนออกมาตีนะครับฟังดูเหมือนง่ายนะครับเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าตาย วันแล้วครั้งนี้นะครับเราก็จะ ใช้ แผนที่มันแตกต่างออกไปอันนี้ก็นานแล้วนะรังสีจะไม่กัดแน่เหรอ อันนี้ผมเพิ่งไปรับยายมานะครับหลังจากที่ ยายบอกให้ไปรับอะไรพวกนี้นะครับก็ไปรับมาแล้วก็ค่อยมาเล่นอะไรพวกนี้นะครับเพิ่งก็นานอยู่นะ นานพอสมควรเลยนะครับตอนนี้รังสีน่าจะกัดถึงตับเลยแหละตอนนี้นะครับ ก็เอาสักราวๆ ถ้ามันได้กัดนะครับมันจะกัดทีละ50เลย อย่าให้มันได้กัดได้บรไม่งั้นจะแตกแน่ อุ้ย อุ้ยฟังดูน่ากลัวจังเลย ไม่ได้ ไม่ได้แล้วเราต้องรีบ เวลาของเรามีจำกัด ทำไงดีวะเนี่ยนี่โอ้มือสั่นแล้วมือสั่นมือสั่นเร็ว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  รอให้มันระเบิดครั้งหนึ่งก่อน มันไม่ระเบิดเว้ย มันระเบิดแล้ว มันยิงใครเว้ย ขอร้องยิงด็อกเตอร์เดรสยิงด็อกเตอร์เดรสอย่าให้มัน ไม่เป็นไรครับผมมีหน้ากากกันแก๊สยิงด็อกเตอร์เดรสยิง ผมหัวเราะอะไรเหลือก็ ด็อกเตอร์เดรสตายแล้วครับด็อกเตอร์เดรสตายแล้วให้มันระเบิดครั้งหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยยิงให้ตัวนี้เปิดประตูนะครับ แล้วก็ให้โดนอะไรพวกนี้อ่ะโอเคโอเค แล้วเราจะออกไปได้ยังไงปัดจอไงครับ เดี๋ยวเราลองออกแบบธรรมดาดูซิว่ามันจะได้ไหม ก็ได้นี่ ยังไงดีอ่ะชั้นสุดท้ายป้อมปืนมันโหดไหมไม่ มันโหดป้อมปืนอันแรกเนี่ยมันโหดอันที่สองเนี่ยก็ดูจะธรรมดา ธรรมดาแต่ว่าก็ยังตีเราได้ฆ่าเราได้อยู่ดีแต่ว่าชั้นสุดท้ายล่ะโอ้ มันก็ ขัดขวางเราเล็กๆน้อยๆครับถ้าคุณไม่โชคร้ายโดนระเบิดมันก่อนนะ ไปเอากระบอกสูบแก๊สเพิ่มกระบอกแก๊สน่าจะหาง่ายแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเรากดล็อกตรงนี้นะครับล็อกที่เปิดอยู่ตรงนี้ก็จะมีโอกาส ได้กระบอกสูบแก๊ส ไม่ว่าโอกาสจะได้เลยแหละ 100% เลย อุ้ยตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้อย่าให้มันเข้าใกล้บันไลแน่ เดี๋ยว อ้าวสถานการณ์พลิกผันซะแล้ว เอากับดักมาด้วยก็ได้นะครับกับดักก็ค่อนข้างดีอยู่นะถ้าเปิดห้องมาแบบนี้แล้วก็มาจ้าเอ๋กันแบบนี้ก็ไม่ไหวครับ เอากับดักมาแล้วก็มาวางไอ้พวกนี้ นี่กับดักวางไว้สัก3อันก็โอเคนะ ชั้นหนึ่งอาจจะ ไม่ต้องวางหรือว่าอาจจะวางก็ได้ชั้นหนึ่งชั้นสองก็ต้องวางอ่ะตอนเริ่มต้นนะครับช่วงท้ายก็ไม่เป็นไรเพราะว่า สถานที่มันกว้างแล้วไอ้พวกนี้สถานที่ครับแคบมันเจอนักฟันมีดครับตายเลยอาจจะตายได้เลยนะครับ อันนี้น่าจะ sniper ได้มั้งเนี่ย sniper มี AK อะไรพวกนี้นะครับ มี AK ก็น่าจะสาดไปได้ โอเคนัดเดียวเฮ้ยรู้เรื่องรู้เรื่องมี2นัด ถ้าติดคลิก็คือรู้เรื่องเลย น่าจะไม่มีปืนที่ยิงรัวได้แล้วสินะโอ้ไม่มีครับสกาไม่มีทางพอแน่ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม มันต้องกด auto แล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้มันพังครับเอา auto ก่อน มา อุ้ย เฮ้ยโดนยิงช่วยหน่อยโดนมานี่เอ้า โหโดน โอ้แบบนี้ก็ตายสิครับแบบนี้ โดน อุ้ยเล็งยากเหลือเกิน โดน หยุด ขอร้องหยุด โอ๊ย โอเค โอเค ถ้ามีสกาก็ค่อนข้างดี แต่ว่าอันนี้ก็ดีนะครับ มี AK นะครับ มาสาธิตกันเลยว่า ถ้าเป็น AK มันต้องแต่งยังไงนะครับ คือแต่งให้เถี่ยงเลยนะ เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้เลยครับ ตัวนี้ก็แต่งให้เถี่ยง คือต้องรีบกลับไปไม่ใช่ ต้องรีบกลับไป <laughs> อันนี้ก็ด้ามจับครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเบรกปากกระบอกมั้ง มันก็จะเถี่ยงจนสุดนะครับ แล้วตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ก็เถี่ยงให้สุดเลยครับ ตัวนี้ก็เถี่ยงมาจนสุดเลย ต่อไปนะครับ นี่ก็เนี่ยประมาณนี้เลยนะ แต่ว่าถ้าไม่ใส่ตัวนี้ล่ะ บุ้ม โอเค จบแล้ว คือถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับ มันมีพลาด มันขึ้นพลาดอยู่ แต่ว่ามันพลาดน้อยมากครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นปืนก็ AK น่าจะหมดไปหนึ่งกระบอกมั้ง หนึ่งกระบอก สองกระบอกมั้ง <laughs> แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ปรับเอาใส่มีดมานะครับ ถ้าใส่มีดรู้สึกว่ามันจะง่ายกว่าด้วยซ้ำนะ อันนี้ก็มีนี่เลยประมาณนี้เลยครับ ก็มียา มีแจ็คเก็ตนะครับ แล้วก็มีอะไรพวกนี้อะ แจ็คเก็ตน่าจะออกแบบมาให้เราเอาไปรีไซเคิลมั้ง แล้วก็ได้แผ่นอะไรพวกนี้อะนะครับ แผ่นตะกั่วมานะครับ แต่ว่ามันทีละ 10 นาทีอะ ถ้าเอาใส่เป็นชุดอะไรพวกนี้อะ เป็นลังเลยก็น่าจะดีอะ แล้วก็เพราะว่าบางทีนักพัฒนาก็อาจจะบอกว่านี่ไม่ใช่เกมซอมบี้ เอาชีวิตรอดแล้วล่ะ มันจะเป็นอย่างอื่นซะแล้วนะครับนะ โอเค ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ มี